สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับท่านผู้ชมสู่ช่องพี่สชมีเรื่องเล่า EP 76 ครับผม วันนี้พี่สชมีเรื่องเล่า ขอนำเสนอท่านผู้ชมในชื่อเรื่อง นรกน้ำทองแดง เรื่องเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องเล่าที่ถูกบันทึกในหนังสือของหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน พระอริยสงฆ์แห่งวัดป่าบ้านตาด ซึ่งเป็นเรื่องของหญิงสาวคนหนึ่ง เธอชื่อว่านุ่น คุณนุ่นยืนยันว่าพ่อของเธอได้รับความช่วยเหลือจากหลวงตามหาบัวให้พ้นจากนรกได้ ตามประวัติแล้วครอบครัวของเธอจัดได้ว่าเป็นผู้มีฐานะพอสมควร ซึ่งทั้งคุณน้าและคุณแม่ ก็เป็นคนที่ชอบทำบุญมาก และมีความใกล้ชิดกับกิจกรรมต่างๆของวัดป่าบ้านตาด จนเรียกได้ว่ากิจกรรมในวัดนั้นเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของคุณแม่และคุณน้าเลย แต่โดยส่วนตัวแล้ว เธอและคุณพ่อนั้นแทบจะไม่เคยเข้าวัดเลย เพราะยังไม่มีศรัทธา โดยเฉพาะคุณพ่อของเธอนั้นติดสุราอย่างหนัก ด้วยความที่คุณพ่อติดสุราและขาดสติบ่อยทำให้ต้องทะเลาะกับคุณแม่ผ่านไปจาบจ้วงถึงหลวงตามหาบัว โดยการเรียกท่านด้วยความไม่เคารพว่าอิตาบัว ด้วยการใช้ชีวิตที่เอาแต่กินเหล้าสูบบุหรี่ กรรมจึงทำให้คุณพ่อต้องป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย และจากไปก่อนเวลาอันควร คุณนุ่นบุตรสาวทำใจจากการจากไปของคุณพ่อไม่ได้ จึงหันหน้าเข้าหาธรรมะ โดยเริ่มต้นจากการทำบุญใส่บาตรเพื่ออุทิศส่วนบุญสุกุศลให้คุณพ่อ แล้วเรื่องประหลาดก็เกิดขึ้น คือมีอยู่วันหนึ่งหลังจากที่เธอและคุณแม่กลับจากทำบุญที่วัด ระหว่างที่เธอนอนเล่นอยู่ในห้อง คุณแม่ก็เข้ามาปลุกด้วยอาการตกใจอย่างมาก โดยบอกกับเธอว่าคุณพ่อมาหา โดยพาเธอไปพบกับคุณน้าของเธอเอง คุณน้าของเธอมีอาการแปลกๆ คือเรียกตัวเองว่าพ่อ และเรียกคุณนุ่นว่าลูก คุณนุ่นรู้สึกสับสน คิดว่าคุณน้าเอาเรื่องของคุณพ่อมาล้อเล่น เธอจึงรู้สึกโกรธมาก และเกิดการโต้เถียงกันเกิดขึ้น จนคุณพ่อในร่างของคุณน้าต้องพิสูจน์โดยการนำเรื่องที่รู้กันเฉพาะคุณพ่อและคุณนุ่นมาเล่าให้ฟัง คุณนุ่นจึงปลงใจว่าเป็นคุณพ่อจริงๆ เธอโผล่เข้ากอดคุณพ่อในร่างของคุณน้าทันที น้ำตาแห่งความคิดถึงพลั่งพลูไม่ขาดสาย หลังจากแสดงความรักและความคิดถึงอยู่นาน คุณพ่อจึงเล่าเรื่องหลังความตายให้เธอฟัง ด้วยกรรมที่พ่อชอบดื่มเหล้าจึงถูกคุมตัวไปยังนรก เพื่อกรอกน้ำทองแดงเดือดใส่ปาก โดยในระหว่างที่เข้าแถวรออยู่นั้น ก็ได้เห็นพระรูปหนึ่ง เรียกชื่อให้พ่อออกมานอกแถวแต่พ่อของเธอไม่กล้าออกนอกแถว กลัวนายนิรบาลจะลงโทษเอาหอกแหลมแทงทะลุร่าง ของคนที่ออกนอกแถว พอถึงคิวที่พ่อของเธอจะต้องถูกน้ำทองแดงกรอกปาก ก็มีแรงมหาศาลฉุดดึงพ่อของเธอให้ออกมานอกแถวพร้อมกับพูดขึ้นว่า นายอำนวยออกมาถ้าเราสั่งแล้วไม่มีใครกล้าทำอะไรหรอก จำเราได้หรือไม่ จำไม่ได้ครับ เราอีตาบัวไง ฮะ อีตาบัวที่น้องออสชอบไปทำบุญด้วยบ่อยๆใช่ไหมครับ นั่นแหละใช่แล้วเราเอง หลวงตามหาบัวได้ลงมายังนรกเพื่อช่วยต่อรองกับเจ้ากรรมนายเวรของคุณพ่อโดยพาไปหา คุณที่มีอำนาจดูแลบัญชีบาปบุญของมนุษย์ โดยให้ใช้บุญที่คุณนุ่นเคยทำประทานข้าวถวายพระ หลวงตาท่านจึงให้เอาบุญนั้นอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรเสียซึ่งทำให้เจ้ากรรมนายเวรพอใจและปล่อยคุณพ่อ ของคุณนุ่นออกมาได้ หลังจากที่หลวงตาท่านช่วยวิญญาณของคุณพ่อออกจากนรกได้แล้วด้วยบารมีธรรมของหลวงตาวิญญาณของคุณพ่อจึงได้ไปอยู่ที่วัดป่าบ้านตาดดังเช่นดวงวิญญาณอีกมหาศาลที่หลวงตาท่านช่วยไว้จากนรก การได้อยู่ที่วัดถือเป็นผลดีอย่างหนึ่งคือเหล่าดวงวิญญาณจะได้อนุโมทนาบุญที่ญาติโยมทั้งหลายได้ทำบุญอุทิศให้ จะได้ปรับภพภูมิของตนให้สูงขึ้น รวมทั้งคุณนุ่นด้วยซึ่งบัดนี้ได้มีสัมมาทิฏฐิเชื่อเรื่อง บาปบุญมันเจริญสมาธิอุทิศบุญให้คุณพ่อที่อยู่อีกภพภูมิหนึ่ง อย่างไรก็ตามคุณนุ่นก็ยังไม่อาจทำใจได้มากนักเธอยังคงร้องไห้คิดถึงคุณพ่อประจำ โดยครั้งหนึ่งเธอได้ไปที่วัดฟังเทศน์ด้วยความทุกข์ใจที่ยังคิดถึงคุณพ่อเธอจึงก้มหน้าร้องไห้ออกมาอย่างเงียบๆเมื่อเวลาผ่านไปได้สักพักก็มีแม่ชีรูปหนึ่งเดินเอามือลูบหลังคุณนุ่นแล้วพูดกับเธอว่า พ่อหนูให้ฉันมาบอกว่าตอนนี้พ่ออยู่บนสวรรค์แล้วสบายดีไม่ต้องห่วงนะ คุณนุ่นถึงกับสะดุ้ง เธอรู้ได้อย่างไรว่าเราทุกข์ใจร้องไห้ พอเราก้มหน้าแล้วน้ำตาไหลถ้าไม่สังเกตดีๆไม่จ้องหน้ากันจังๆก็จะไม่เห็นนะ แม่ชีพูดได้ตรงกับเรื่องทุกข์ของได้แม่ชีพูดได้ตรงกับเรื่องทุกข์ทางใจของเราได้อย่างไร ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอน นรกของคนดื่มสุรา กรรมของคนที่ชอบดื่มสุราจะนำไปสู่นรกที่มีชื่อว่า มหาโลลุวานรก ซึ่งเป็นนรกที่เต็มไปด้วยเสียงครวญครางของเหล่าสัตว์นรกที่ถูกทรมานด้วยไฟนรก และถูกจับกรอกน้ำทองแดงเดือดเข้าปาก เพราะการดื่มสุราเป็นต้นเหตุของการขาดสติทำให้จิตใจเสื่อมทราม สามารถทำในสิ่งที่ผิดศีลธรรมได้ทุกชนิด ผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ในภพชาติปัจจุบันนี้จงฟัง เมื่อได้รู้แล้วว่าโทษของการดื่มสุรานั้นเป็นเช่นไร ฉะนั้นขออย่าได้เห็นแก่ความสุขเล็กน้อยที่ทำให้ขาดสติ เมื่อได้กระทำแล้วย่อมกระทำซ้ำไปซ้ำมา และคิดว่าเป็นเรื่องบันเทิงใจที่ใครๆก็ทำกัน จนลืมไปว่าเมื่อละจากโลกนี้แล้วจะมีสิ่งเดียวที่รอมนุษย์เหล่ามนุษย์บาปเมลัยทั้งหลาย คือน้ำทองแดงเดือดที่พร้อมจะกรอกปากเหล่าสัตว์นรกให้ดาวดิ้นทุกทรมาน ชั่วกัป ชั่วกัลป์ โอเคนะครับสำหรับเรื่องนรกน้ำทองแดงก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่มาชมคลิปของพี่สชนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกันกดติดตามเยอะๆนะครับ พี่สชจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ